สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MCB by Fiverr ค่ะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะ กับรายการ Better Shop Feat BTS ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะเห็นในปกคลิปกันแล้วนะคะ ว่าบิมจะมา unbox อัลบั้มโซโล่ของน้องเล็กมากแม่ของวง BTS นั่นก็คือน้องจองกุกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เรารู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าเราเก็บอัลบั้มของ member บังทันที่เป็นโซโล่นะคะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอัลบั้มสุดท้ายที่ออกมาถ้าไม่นับอัลบั้มของพี่จินที่พูดตรงๆก็คือยังไม่ได้มีอัลบั้มที่มีหลายๆ track ออกมาอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ไม่นับอัลบั้มของนัมจุนที่เห็นแว่วๆว่ากำลัง จะปล่อยออกมาเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวนะคะที่เป็นผลงานเดี่ยวของ member บังทันออกมาครบเรียบร้อยแล้วกับอัลบั้ม Golden อันนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูครบทุกเวอร์ชันที่ Weverse ทำออกมาขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ดูครบทุกหน้าเหมือนเดิมด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะบิมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วก็ของที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะนำมา unbox ให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเนื้อหาของช่องเรานะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เพิ่งมาเป็นอาร์มี่ใหม่ๆนะคะ ที่อยากรู้เรื่องของสินค้าใหม่ๆจากบังทันนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่าช่องเราเนี่ยไม่ได้แค่ unbox อย่างเดียวนะ เราจะพยายามให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ผู้ซื้อหรือว่าน้องๆ Baby Army น่าจะอยากรู้ให้ได้ดูกันในคลิปนี้ด้วย เอาละค่ะ คิดว่ายังไงคลิปนี้ทำใจไว้เลยยาวนานแน่ๆ เพราะว่ามีทั้งหมด 4 เวอร์ชันด้วยกันนะคะ พร้อมกับของแถมอีกมากมาย ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox น้องอัลบั้ม Golden อัลบั้มนี้กันเลยค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันก่อนว่าหน้าตาเขามีออกมายังไงบ้างนะคะ ก็คือน้องอัลบั้ม Golden นี้นะคะ ตั้งชื่อตามฮวังกึมมักเน่ที่พี่นัมจุนเป็นคนคิดชื่อเล่น nickname อันนี้ให้กับจองกุกนะคะ ก็เรียกว่าเป็นน้องนามของพี่โชนที่แท้ true นะคะอ่ะนี่เลยอัลบั้มออกมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเขียวนะคะ มีสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวอันนี้ นะคะ แล้วก็จะมีอีก1เวอร์ชัน3 อันนี้ที่เป็นอันใหญ่นะคะ จะเป็น น้องอัลบั้มที่เป็นรูปแบบของ CD นะคะ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ จะเป็นอันเล็กๆ เทียบไซส์ให้เห็นกันก็ชัดๆเลยว่าแบบน้องเล็กกว่ากันแบบอย่างเห็นได้ชัดนะคะ น้องคนนี้นะคะ สีเขียวมีสีเดียวเลยนะคะ เป็น Weverse Album นะคะ ก็ถ้าใครตามบังทันมาสักพักก็น่าจะพอทราบดีว่าสำหรับ Weverse Album เนี่ยจะไม่มี CD เพราะฉะนั้นเขาจะมาในไซส์เล็กแบบนี้นะคะ เราจะฟังเพลงข้างในด้วยการที่จะกดสแกน QR code แทนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อครบทั้งหมดแบบนี้ นะคะ4เวอร์ชันนะคะก็จะได้ตัว pre-order benefit เป็นสิ่งนี้มาด้วยนี่เลยนะคะจะมาเป็นอันนี้เลยจริงๆ pre-order benefit ของ Weverse ก็จะสุ่มเหมือนกันนะคะ วันนี้บิมก็เลยเอามาให้ดู2แบบที่เป็นแบบสุ่ม นะคะแล้วก็จะได้สิ่งนี้มาด้วยนี่สำหรับคนที่สั่งแบบ random นะคะได้เวอร์ไหนก็จะได้ griptok เวอร์นั้นมาด้วยนะคะอย่างแรกก่อนอื่นเลยนะคะเรามาดูเรื่องของ pre-order benefit กันก่อนนะคะ pre-order benefit สำหรับคนที่สั่งซื้อแบบเซตในรอบ pre นะต้องบอกว่าอัลบั้มจองกุกก็คล้ายๆอัลบั้มน้องแทนะคะที่มี รอบสั่งแล้วก็ได้ของ pre-order benefit หลายรอบมากนะคะแต่ว่าอันนี้เรานับว่ารอบแรกที่เป็นรอบ pre-order แบบวันแรกๆเลยนะคะก็จะได้สิ่งนี้มานะคะสำหรับคนที่ซื้อครบเซต นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากน้องตัวนี้กันก่อนนี่เลยค่ะทุกคนใน1เซตนะคะของ Pre-order Benefit นะคะจะได้มาเป็นตัวโปสการ์ด นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มเหมือนกัน นะคะจะมี2ลายมั้งถ้าจำไม่ผิด นะคะแล้วก็จะได้ตัวเป็น PVC frame แบบนี้ซึ่งอันนี้มีเหมือนกันในอัลบั้มของพี่ๆนะคะตั้งแต่Jack in the Box อะไรมาก็มีแบบนี้มาด้วยอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีการ์ดตัวนี้ นะคะอันนี้จะไม่ใช่โฮโลแกรมแต่อย่างใดเป็นการ์ดปกติเลย นะคะแล้วก็ ตัว PVC นะคะอันนี้จะเป็นการ์ดแข็งซึ่ง PVC ของ Big Hit ของ Weverse ทำออกมาได้ดีตลอดไม่เคยผิดหวังนะคะสุ่ม1เซตจะได้มาแบบนี้นะคะแต่บีมีตัวอย่างของอีก1เซต ที่บอกว่าสุ่มมาให้ดูกัน นี่การสุ่มเขาจะมีแบบนี้แล้วก็ตัว โปสการ์ดด้วย นะคะอันนี้ก็สุ่มเหมือนกันตัวโปสการ์ดนี้จะเป็นโฮโลแกรมนะ นะคะแล้วก็ PVC แต่บังเอิญว่าเราสุ่มมาเนี่ยเป็น PVC แบบรูปเดียวกันนะคะเดี๋ยวคงเอาไปปล่อยขาย นะคะถือว่าทำออกมาได้เนื้อค่อนข้างดีแต่ก็อย่างว่าตามสไตล์การ์ด PVC นะคะมันก็จะมีเรียกว่าอะไรอะ defect หรือว่าเป็น ตำหนิอยู่บ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว griptok จะเรียก griptok griptok อันนี้ก็แล้วแต่คน จะถนัดเรียกเนาะ นะคะถ้าสั่งแบบครบเซตก็เขาก็มีมาให้3เวอร์ชันแบบนี้เลย นะคะนี่ตามเวอร์สมมุติว่าคุณสุ่ม random มาเป็น random CD นะได้มาเป็นเวอร์เขียวใช่ไหม คุณก็จะได้ griptok สีเขียวมาแบบนี้ นะคะซึ่งก็ กาวน่าจะคุณภาพดีอยู่แต่ว่าเราก็พบเห็นว่า พอใช้ไปสักพักไอ้ตัวอันเนี้ย ล่อนออกมานะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะไม่เสถียรของคุณภาพหรือว่าคุณภาพเท่าไหร่นะใครได้ไปถ้ารู้สึกว่ามันแบบมีรอยไม่ต้องตกใจนะคะคุณมันเป็น อะคริลิกเพราะฉะนั้นหา อะไรคมๆหรือว่าเล็บหรือกุญแจอะไรเงี้ยค่ะมาขูดๆออกแล้วก็ดึงตัวที่มันเป็นฟิล์มเคลือบออกมันก็จะใสสวยงามพร้อมใช้ดูเป็นของใหม่ นะคะนี่คือของ pre-order benefit ที่ได้มานะคะ สำหรับของแถมจบไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องอัลบั้มเล็กกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปต่อกันที่ Weverse World นะคะ น้อง Weverse World เนี่ย เอาจริงๆสีสวยนะ ขนาดว่าเราเป็นคนไม่ชอบสีเขียวนะเรายังรู้สึกว่าเป็นเขียวแบบ jewel tone หน่อย เขียวแบบอัญมณี เขียวแบบ เขียวผู้ดีอะตั้งแต่ออกอัลบั้มมาก็คืออาร์มี่ก็แซวกันใหญ่นะคะ ว่าเป็นกล่อง ช็อกโกแลต <laughs> กล่องช็อกโกแลตนะคะ น่าเอ็นดูทีเดียว นี่ ตัวนี้จะเป็นกระดาษนะคะ ถือว่าเป็นกระดาษแบบอย่างหนาเลยอะทุกคน ที่เหมาะเวลาที่เขาจะเอาไว้ทำแบบทำการ์ดทำซองการ์ดพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะคะ วัสดุเนื้อสัมผัสโอเคเลย นะคะ เปิดมาจะเจอซองแบบนี้ ด้านในนะคะก็จะมีตัวสแกนที่เราสามารถจะไปสแกนแล้วก็รับ point จากใน Weverse Shop ได้นะคะ มาเป็นส่วนลดโดยการแลกกับการทำ survey นิดนึง นะคะ ด้านในจะมีการ์ดสุ่มมาให้อู้การ์ด2นิ้วน่ารักมากเลยทุกคน การ์ดนะคะก็จะเป็นสุ่ม 1 จาก 2 แบบนะคะ อันนี้เราได้มาเป็นน้อง 2 นิ้วใบนี้นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก ตัวโปสการ์ดจะเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้ random 1 จาก 3 แบบนะคะ รูปนี้นั่งจ่องน่ารักมากนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น user guide นะคะ มีมาด้วย นะคะ พร้อมกับสิ่งนี้ค่ะ ตรงนี้จะมี QR code ที่เราสามารถที่จะเอาไปสแกน แล้วก็ฟังเพลง Quality ดีๆ ได้จากแอป Weverse นะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่อยู่ในซองนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะเป็น photobook นะคะ มีทั้งหมด 56 หน้า นะคะ อันนี้ได้เหมือนกันในทุกอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขอเปิดให้ดู นะคะ จะได้เผื่อใครที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะรูปด้านในสวยไหมอะไรอย่างไรนะคะ ก็จะได้ เห็นชัดๆไปเลย นี่มีเนื้อเพลงมีเครดิตให้ครบนะคะสำหรับเวอร์ที่เป็น Weverse ค่ะ ไปต่อกันที่น้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้นะคะเป็น Solid World นะคะ น้องเป็นสีขาวนะ ความสีขาวของเขาเนี่ยดูในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนักนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอตัดเป็น insert เหมือนเดิม นะคะ ต้องบอกเลยว่า จากอัลบั้มทั้งหมดนะคะของ 7 member วัสดุของอัลบั้มน้องจองกุกดีที่สุดสำหรับเรา หมายถึงตรงใจมากที่สุด แล้วก็ดูมันดูแบบคุณภาพดู luxury หรูหราแบบ ดูดีมากอะทุกคน น้องมีความคล้ายๆกับเล่มอัลบั้มรูปหรืออะไรที่มันค่อนข้างแบบไซส์ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ นี่ด้านในเหมือนกันกับตัวที่เป็น reverse ก็คือทุกอย่างถูกแพ็คมาอย่างเป็นระเบียบระบบนะคะ ก็คือน้องจะมาพร้อมกับตัวที่เป็นเหมือน photobook หนาๆแบบนี้นะคะหนึ่งเล่มนี่นะคะ แข็งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีซองจดหมายมาแบบนี้นะคะ สิ่งของด้านในมีอะไรบ้างไปดูกันขออนุญาตออกมาให้หมดก่อนเนาะจะได้ดูรู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะคะอ่ะซองจะมาแบบนี้สีตามเวอร์นะคะซองมาแบบนี้เลยสีตามเวอร์ชันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ random ก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่ไม่ random นะคะ ก็คือสติกเกอร์2อันแบบนี้นะคะแอบเห็นป้ายแล้วปึ๊บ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 นะคะสติกเกอร์2อันแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้ Golden นะคะ มี 2 อันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแน่นอนมี QR code มาให้อยู่แล้วนะคะ ที่เราสามารถสแกนเก็บเป็นแลกส่วนลดได้นะคะอู้แล้วก็ตัวนี้เป็นโปสเตอร์ค่ะทุกคน คือมันสวยมากเลยอะอันนี้ random เหมือนกันนะคะ1เวอร์อย่างสมมุติว่าคุณซื้อตัวที่เป็น solid ใช่ไหม มันก็จะมีโปสเตอร์ 3 อันของ solid ซึ่งเขาจะสุ่มมาให้ โดยส่วนตัวแล้วเราก็ชอบอันนี้นะ เออดีอะหล่อนะคะ ความเสียดายเดิมที่เจอกันในทุกครั้งนะคะ ก็คือมันพับมานะคะ แล้วก็จะมีซีดีมาด้วยนะคะซีดีก็สีตามเบอร์เหมือนกัน นี่ สวยงามค่ะมันทำออกมาสีแบบ luxury มากเลยอะสีสวย เดี๋ยวเราขอปิดการสุ่มไปก่อน ถัดมาก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ ตัวโปสการ์ดนี้นะคะ สุ่ม 2 ใบจาก 3 แบบนะคะ ของเวอร์นี้นะคะเวอร์อื่นก็จะสุ่ม 2 ใบจาก 3 แบบเหมือนกัน เราได้มาเป็น 2 รูปนี้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาการ์ดของเราค่ะ photocard เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 แบบจะสุ่มในทุกเวอร์ชันเหมือนกันนะคะใน 1 เวอร์ชันสุ่มมาให้ 2 แบบ เพราะฉะนั้นคุณแค่ซื้อ 1 เซตอะก็อาจจะมีลุ้นว่าน่าจะได้การ์ดครบแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าสุ่มเวอร์ละใบ อันนี้มันคือสุ่มเวอร์ละ 2 ใบจากทั้งหมด 4 แบบนะคะ เราได้มาเป็น 2 ใบนี้นะคะ น่ารักมากก็ยังจะขาดเวอร์ที่เป็นตัวของสีน้ำเงินกับสีเขียวนะคะ ที่ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินสีเขียวเพราะว่าสีทองมันมาแล้วนะคะถัดมาเดี๋ยวเราจะลองเปิดตัว photobook ให้ดูเหมือนเดิม นี่โอ้ยทำมาดีมากคุณมันคือ นี่มันน่าจะดูเป็นวัสดุที่แข็งแรงที่สุดแล้วอะจับแล้วก็ดูแบบลื่นมือดีจังเลยนะ นี่ โอ้ยหล่อมากพ่อ จะเรียกเขาว่าน้องก็ไม่เต็มปาก จะเรียกเขาว่าลูกก็ดูจะไม่ได้แล้ว จะเรียกเขาว่าพี่เขาก็ไม่ยอม งั้นต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่รักเงี้ยเหรอเขาถึงจะโอเค <laughs> หล่อมากโหยรูปนี้หล่อหล่อสุดๆไปเลย คุ้มค่าคุ้มราคา อันนี้เหมือนทำขายเอาสังคมที่แท้ทรูนะคะ ก็มีเนื้อเพลงมาให้ในนี้เสร็จสรรพไม่ต้องแยกยิบย่อย 3 4 5 อันให้ปวดหัวนะคะ นี่คือรวมมาในเล่มเดียวกันแล้ว นะคะ ก็มีเครดิตมี thanks to เรียบร้อยแล้วนะคะ thanks to เขียนเป็นภาษาเกาหลีเหมือนเดิม นะคะ อันนี้คือทั้งหมดของ Solid World นะคะ ต่อไปนะคะน้องเวอร์สีเขียวค่ะ ถือเป็นน้องเวอร์สีเขียวที่ถูกต้องนะคะ เป็นเขียวที่สวยมาก นี่ดู นี่นะคะ วัสดุก็คือดีนะคะ มีการแบบปั๊มฟอยล์อะไรใด ๆนะคะ หรูหรามากๆนะคะ เรามาดูของในซองกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ที่แน่ๆที่ไม่สุ่มแน่ๆนะคะ ก็คือตัวสติกเกอร์นะ มีมาให้เหมือนกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสติกเกอร์ออกมา ให้ครบก่อน โอเค แล้วก็จะมีตัว QR ให้สแกนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โปสเตอร์ค่ะทุกคน โอ้ โอ้เป็นโปสเตอร์ที่หล่อมาก คนดู หล่อมากจริง หล่อสุดๆ มีความแบบ ยืนดึงหน้าตึงนิดนึงนะคะ ก็คือหล่ออะ ต่อมาที่ตัว CD ก็จะเป็นอันนี้นะคะ สีเขียวตามเวอร์ แล้วก็โปสการ์ดค่ะ โปสการ์ดเวอร์นี้หล่อจริงๆด้วยนะคะ มิน่ามีแต่คนตามหา อ๋อ ส่วนการสุ่มทุกคนเราสุ่มได้ใบเดิม นี่ แปลว่าไม่ได้หมายความว่าคุณได้เวอร์เขียวมาแล้วข้างหลังมันจะเป็นสีเขียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปลุ้นเอานะคะว่าซื้อ1เซตเนี่ยมันจะได้ครบหรือเปล่านะ ของเราได้ซ้ำกับ solid สีขาวเมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะ ถือเป็นภารกิจให้ มัมหมี่และมัมหมาได้ไปตามหากันนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูตัว photobook กันบ้าง สีเขียวสวยจริงทุกคน แต่โดยส่วนตัวเราก็ยังรู้สึกว่าไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวอยู่ดีนะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำสีเขียวมาสวยแค่ไหนก็ตาม เราชอบเซตนี้อ่ะ ชอบเซตที่เล่นกับ lighting แบบนี้นะคะ โอ้รูปนี้ดี เข้าใจแล้วเวอร์สีเขียวมันจะมีความแบบ so hot กว่ากันอะ คือแบบหล่อ มีความแบบเสื้อตาข่ายเสื้อบางใดๆนะก็เลย น่าจะมีหลายคนที่อยากได้เวอร์นี้นะคะ เพราะว่าเห็นกล้ามพี่จองกุก เต็มเหนียวมากนะคะสำหรับเวอร์นี้ ถ้าใครเป็นทีมมัมหมานะคะก็น่าจะชอบเวอร์นี้ที่สุดแต่สำหรับเราถ้าเกิดดูจาก2เวอร์ให้เลือกนะ เรายังชอบ Solid มากกว่า มาลุยต่อกันที่เวอร์สุดท้ายนะคะเวอร์ Substance นะคะอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะถ้าเทียบสีดีๆเขาก็จะมีความแบบต่างกันอยู่นะคะแต่ก็เป็น2โทนที่เป็น Jewel Tone แบบสวยทั้งคู่นะคะของด้านในก็จะมี photobook มากับซองแบบนี้มาให้เหมือนกัน นะคะ เราไปลุ้นกันว่าการ์ดเราจะได้ซ้ำอีกไหมถ้าซ้ำ3เวอร์ก็คือ peak อยู่นะว่าไม่ได้เริ่มดูกันที่ตัวโปสเตอร์ก่อนเลยละกัน นะคะ โปสเตอร์อุ้ยอันนี้สวยเท่อะ ก็คือเป็นอันที่เห็นรอยสักชัดๆแบบนี้เลย เลิศโอ้ยโปสดีอะทุกคนจริงๆจะบอกว่า เราชอบ mood and tone ของ อัลบั้มจองกุกนะเพราะว่า ดูแบบ ดูประณีตในทุก detail เลยอะนะคะตั้งแต่การเลือกสีแหละ นะคะตัวซีดีก็จะเป็นสีนี้สีน้ำเงินตรงเวอร์QR แยกออกไปนะคะสติกเกอร์มีเหมือนกันมี2อันนะแต่ยังหาไม่เจอ หล่นมาไหม อ่ะโอเคสติกเกอร์ออกมาครบแล้วนะคะ ถ้าเราเปิดตัวโปสการ์ดขึ้นมาเราจะเห็นการ์ดเลย นะคะเป็นอันลุ้นระทึกแล้วนะว่าตอนนี้จะได้การ์ดครบเวอร์หรือเปล่า เพราะว่าที่ขาดอยู่นะคะคือการ์ดด้านหลังสีน้ำเงินกับด้านหลังสีเขียว นะโอเคไป ลุ้นการ์ดเลยแล้วกันโปสการ์ดเอาไว้ทีหลัง มา หนึ่ง สองเฮ้ยทุกคน โคตรดวง มาในอัลบั้มนี้ สองสี นี่ หลังน้ำเงินกับหลังเขียวมาจริง มาจริงๆด้วยอ่ะตื่นเต้นเลยอ่ะ มือสั่นเลยอ่ะ โหหล่อมากเลยอ่ะเวอร์น้ำเงิน เวอร์น้ำเงินคือหล่อจริง แตกแตนสุดๆ โอ้ย ตอนแรกคือแกะมาแบบ2เวอร์ใจแป้วเลยนะว่า การซ้ำทั้ง2อันเลย <laughs> ถ้าเกิดแกะมาอีกอันละซ้ำอีกก็คือไม่รู้ทำไงแล้วนะ โอเค อ่ะต่อกันที่โปสการ์ดนะคะหุ้ยเธอรูปนี้หล่อมาก รูปนี้ดีจริงโหหล่อ ไม่บรรยาบรรยัง ขายาวกว่าอนาคตฉันไปแล้วโอเคโอเคตั้งสติกลับมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัว photobook กัน นะคะ เอาจริงสีที่เราชอบที่สุดตั้งแต่เห็นตอนวางขายนะคือสีขาวก็คือตัวที่เป็น solid แต่พอเห็นของจริงรู้สึกว่าสีน้ำเงินทำออกมาได้ดู luxury ดี นะคะโหรูปนี้ก็คือหล่อสุดๆไปเลยอะ หล่อมาก โอ้ย คุณใครไม่ชอบ photobook เวอร์นี้เราชอบนะ เอ้ยเราว่าเวอร์นี้ photobook คือแบบ รูปตรง type เราตรงใจเราเพราะแบบ ดูซนอะแล้วก็ดูแบบดู bad ดีอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยชอบเราชอบ photobook เวอร์นี้สุด ถ้าเท่าที่ดูมา คือนางดูแบบ ดู bad และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของอัลบั้ม Golden จาก Jungkook BTS ค่ะพูดตรงๆเราให้คะแนนอัลบั้ม Golden แบบไม่เอ็นเอียงเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าทำออกมาได้แบบคุณภาพดีคุณภาพดีไหนจะมีความแบบ ปั๊มฟอยล์ใดๆไหนจะมีความแบบคิดมาแล้วอะเรารู้สึกว่ามันเป็นอัลบั้มที่ตรงจริตเพราะเรา ไม่ชอบการแบบต้องมาแกะอะไรหลายๆอย่างหรือว่า ตัว เนื้อเพลงแยกกับ photobook หรืออะไรเงี้ยอันนี้คือเขารวมเล่มมาแล้วเป็นแบบ อะไรที่เก็บง่ายแล้วก็ทำออกมาในรูปแบบที่หนาแน่นแล้วก็วัสดุค่อนข้างดีมากนะคะโดยส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าจากทั้งหมด7โซโล่ของ member นะคะ เรายกให้ Golden เป็นอัลบั้มที่คุณภาพเรื่องของวัสดุอะไรเงี้ยดีที่สุดจริงๆนะคะถือว่าคุ้มเงินแต่ว่าโอเคก็แลกมากับการแบบ ค่าชิปปิ้งอะไรค่อนข้างราคาสูงนะคะเพราะว่านอกจากน้องจะไซส์ใหญ่ ค่ะเอาจริงๆถือเป็นบั้มที่ไซส์ใหญ่ ถ้าให้ดูนี่คือไซส์ประมาณอัลบั้มพี่นำจุน นะคะก็คือแบบใหญ่กว่า D-Day อะนะคะใหญ่กว่าอัลบั้ม Layover ถ้าในแง่ของ กว้างคูณยาวนะคะ แต่ว่าความหนาก็คือไม่เท่าจะประมาณนี้ นะคะ ถ้าดูอัลบั้มน้องแทจะอยู่ข้างหลัง เนี่ยอัลบั้มพี่นัมจุนจะคืออันนี้ นะคะสีขาว นะคะไล่มา แล้วก็อัลบั้มน้องแทคือแถวๆนี้เขาจะหนาๆนิดนึง นะคะแต่ว่าอันเนี้ยบางกว่าแต่ว่าความหนัก ใช่ย่อยเลยคือเนื่องจากเขาทำข้างนอกมา ในวัสดุที่ค่อนข้างดีมากนะคะเป็นกระดาษที่แบบเอาตรงๆอันเนี้ยใช้ทำแบบเล่ม photobook พรีเวดดิ้งเล่มสมุดอวยพรอะไรเงี้ยคือแบบเป็นวัสดุที่ใครจับงานกระดาษเยอะๆจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นวัสดุที่ดีมากนะคะก็เอามาแกะให้ชมกันประมาณนี้ก็หวังว่าจะพอเห็นภาพกันถือเป็นการได้ลุ้นการ์ดสุ่มแบบที่ค่อนข้างมีความหวังสำหรับเรานะเพราะว่า คือการสุ่มจากทั้งหมด3เวอร์เนี่ยมีทั้งหมด4แบบด้วยกันซึ่งไอ้4แบบเนี้ยในแต่ละเวอร์เขาจะสุ่มให้2ใบเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซื้อ3อัลบั้มเนี้ยคุณก็มีลุ้นแล้วว่าคุณจะได้การ์ด ครบทุกแบบ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูละกันว่าเราอยากจะแบบ ซื้อเก็บแค่อันเดียวไหมถ้าไม่มีที่เก็บแล้วก็ไปตามหาซื้อการ์ดเอาอีก2เวอร์เพื่อจะได้แบบไม่ต้องเปลืองเงินอะไรเงี้ยค่ะลองไปคำนวณดูดีๆแล้วกันเราเปิดให้ดูครบทุกหน้าแล้วนะคะเราเปิดแล้วก็อธิบายให้ดูเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วก็ใช้ในการตัดสินใจสำหรับน้องๆ Baby Army หรือว่าน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยเรียนที่จำเป็นจะต้องแบบค่อยๆเก็บหอมรอมริบมาซื้ออะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีเงินก้อนมากพอที่จะซื้อทั้งหมด ทุกเวอร์ชันในทีเดียวนะคะก็จะได้ไปลองเลือกเอาว่าเราจะเก็บอันไหนก่อนเก็บอันไหนหลังชอบอันไหนมากสุดเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปที่เป็นการ unbox แกะของของวง BTS พร้อมกับให้ข้อมูลประกอบแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยละกันบิมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปดีๆแบบนี้นำมาฝากน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ